กระบะยกสูงครับ Isuzu Dmax คันนี้เลยเป็นตัว Hi-Lander เกียร์ออโต้ขนาดเครื่องยนต์ของเขานะครับ 1.9 เท่านั้นนะครับ ที่ประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้เป็นปี 2018 มาในราคา 449,000 บาท สีขาวแบบนี้คือสีขาวมุกนะครับ ไฟด้านหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เขายังมาพร้อมกับไฟ Daylight Running Time นะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเพิ่มความปลอดภัยในตอนที่ฝนตกหมอกลงจัดๆช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ส่วนล้อของเขานะครับเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับกับขนาดล้อขอบ 18 พร้อมยางมิชลินนะครับ ตัว Hi-Lander มาพร้อมกับบันไดด้านข้างแบบนี้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับส่วนด้านท้ายของเขานะครับตรงกระบะท้ายตรงนี้นะครับติดแม็กไลเนอร์ส่วนด้านท้ายของเขาก็มีกันชนด้านท้ายติดตั้งมาให้นะครับไฟท้ายตรงนี้นะครับเป็นหลอด LED เปิดมาเลยนะครับภายในห้องโดยสารเขาใช้การดีไซน์ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นคุมโทนสีดำเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านพร้อมแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะพี่ก็multifunction นะครับเครื่องเสียงของเขานะครับต่อบลูทูธได้แอร์แบบปรับ manual เกียร์ออโต้ส่วน cab ตรงนี้นะครับผมขออนุญาต ขึ้นให้พี่ดูนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนแบบ อยากจะหารถยนต์4ประตูคันแรกไปใช้งาน แต่ไม่รู้ว่าเบาะข้างหลังเนี่ยนั่งสบายไหมนะครับนี่คือผมสูง 175 นะครับซึ่งผมนั่งให้ดูระยะเบาะที่อยู่ข้างหน้ากับตัวที่ผมสูง 175 นั่งอยู่ตรงนี้นะครับระยะเบาะห่างจากขาผมตรงนี้เหลือเยอะพอสมควรนะครับรู้สึกว่านั่งไม่ได้อึดอัด พี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาทดลองขับรถยนต์คันนี้กับ Isuzu Dmax นะครับตัว Hi-Lander ขนาดเครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลนะครับในปี 2018 กับราคา 449,000 และยอดผ่อนเพียงแค่ 8,700 บาทตลอดอายุสัญญา สามารถที่จะเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ติดกับถนนเส้น 346 ใกล้กับขนส่งเมืองปทุมธานี อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่าแบบนี้นะครับมาหาน้องเซลล์ของผมได้เลยทุกช่องทางนะครับ สนใจกระบะคันนี้ยกสูงแบบนี้เกียร์ออโต้ด้วย4ประตูอีกต่างหากนะครับ สนใจยังไงรีบเลยนะครับ